ใช่ แม่จะยอมทำทุกอย่าง เพื่อหนู
จริงๆเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ ง่วงนอนแล้วเหรอลูก ถ้าวิญญาณเองมีจริง แม่อยากจะให้เองช่วยให้พัชชามันพูดได้เหมือนอย่างกับเด็กคนอื่นเขา ไปนอนกันเถอะนะลูกนะ ให้ยายไปปิดประตูบ้านเดี๋ยวนะ
นี่ แกไม่ต้องมาจับฉันได้ไหมฮะฉันเบื่อจะตายอยู่แล้ว ไม่รู้จะจับไปทำไมนักหนา
รู้ละค่ะว่านายน่ะเก่งแต่ตั้งแต่พรุ่งนี้ต่อไปเนี่ย จะไม่มีใครไปยุ่งกับนายตั้ง3 วันเลยนะคะกลับมาเนี่ยนายคงจะเดินปลอแล้วล่ะ
นี่ แกจะไปอีกแล้วเหรอฮะ เมื่อไหร่มันจะจบสิ้นสักทีไอ้ลูกแกที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยฮะ เบื่อเบื่อจริงๆ
โอ้โหเว้ยท่าทางหรือธรรมะทำแมงดีนะ เดินเหินดูดีนี่ว่ะ
ก็ใช่สิเฮีย หรือคอยรู้นะ
อ่า
ถ้าอ้วนเดินคล่องมาไหร่แล้วก็ อ้วนจะตามล่างตามเช่นนะไม่ว่าหนุ่มไม่ว่าแก่เลยคอยรู้สิ
เอาเรื่องอะไรกัน
ตอนนี้นะอ้วนปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ผ่านหูผ่านตาอ้
อืม
วนเก็บไว้ละอ่ะเรื่องนี้ไปสิ
ช่วยจับหน่อย อืม นั่งดีๆ แหม
อ่ะ
ทำเป็นเก่งไปได้นะ <laughs>
ว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านหูผ่านตาอ้วไปนะพอถึงเวลานั้นนะอ้วจะเช็คบัญชีทีเดียวเลย
เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่นี้
หรือขามนะหรือขามไล่ว่าไม่ว่า
อ่ะ
อายาพรุ่งนี้หรือบอกอายามาอยู่ห้องว่าหน่อยสิ
ไปบอกมาทำไมอ่ะ อ๋อจุฬาจะกลับบ้านน่ะ ไปรับลูกเออใช่ว่าลืมไป
ก็ใช่สิลูกเทวดานี่ฮะ รักษากันอยู่นั่นแหละ รู้ก็รู้ว่ารักษาไม่หายก็ยังทู่ซีรักษาน่าเบื่อจริงๆ
หรือไปว่ามันเขาอย่างนั้นก็ไม่ได้นะแหมเขามีลูกอยู่คนเดียวแล้วนี่จะไปกี่วันเนี่ยจุฬา
ไป3 วันค่ะแต่ว่าอาจจะไป4 วันเพราะว่าพัชชาเนี่ยต้องไปสมัครเรียนเพราะว่าถึงเกณฑ์แล้วค่ะนาย
อ๋อเหรอ
ไปเที่ยว3-4 วันอะว่าจะลุกจะนั่งจะเลิงอะไม่สะดวกเลยสักอย่างหนึ่ง
ขี้บ่นจริงๆเลยเว้ย ก็ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พอคิดนะเอาว่าให้อีรับลูกอีมาอยู่ที่นี่เลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเที่ยวไร้เที่ยวคือไปไปมามาดีไหม
นายอย่าเลยค่ะฉันเกรงใจ มันเปลืองข้าวสู่ข้าวสารนายเปล่าๆ
ไม่เรื่องเล็กนะเราไม่ใช่ใครที่ไหนนะไม่ใช่อื่นไกล
อ่ะละเล่นลึกกับเอียใกล้ชิดกันแค่ไหนอ่ะฮะ
แหม ยายแก่เอ้ยชอบคิดเล็กคิดน้อยคิดจุ๋มคิดจิ๋มนะ พูดเรื่องแค่นี้พูดแค่นี้ไปขยายความใหญ่โตไปได้นะตามใจลือนะว่าจะบอกให้นะถ้าลือไม่ต้องการแบบนี้นะวันหลังลือต้องการอะไรแล้วเรียกไม่ได้ลืออย่ามาเรียกอัวนะแล้วไม่ต้องบ่นให้ว่าเข้าหูอัวนะโบบอกก่อนนะว่ารำคาญเว้ย บอกให้ดีๆไม่เอา
กูยังไม่ได้พูดอะไรสักคำนะ อีอยากจะไปรับก็ไปรับสิ นางจุไล ฉันเคยได้ยินแกพูดไม่ใช่เหรอว่าลูกแกเรียนอยู่โรงเรียนประจำ
ค่ะก็รับกลับเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ถ้างั้นก็ไปรับกลับมาสิ
ขอบพระคุณมากค่ะฉันจะไปรับแต่เช้าเลยค่ะ
ถอนหายใจเลยแหละ
แหมอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย <laughs> นี่ป้าคุยอะไรกันน่ะ
คุยอะไรเหรอ ไม่ได้คุยอะไรนั่งปรึกษากันหน่อยเดียว ออกความเห็นให้เขาบอกว่าให้จุไลเนี่ยเขาไปรับลูกเขามาอยู่ซะที่นี่เลยเพราะมันจะได้ไม่ต้องเที่ยวไล่เที่ยวคือไปไปมามาบ่อยๆก็เอามาอีกก็เจ๊ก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 กันแล้วไม่รู้ไปคุยเรื่องจุ๋มจิ๋มอะไรก็ไม่รู้
ม้าผมว่าก็ดีแล้วนี่ แม่ลูกเขาจะได้อยู่ด้วยกันบ้าง นี่แล้วเรื่องไปโรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวผมเป็นธุระให้ก็แล้วกัน
ดีนะว่าเห็นดีด้วยนะ
อาทันนึกจะทำแบบนั้นเชียวเหรอฮะ
ก็มันไม่ดีเหรอม้าจุไลเขาได้อยู่ดูแลม้าไง
ไม่เสียหายนี่หว่า
เนี่ยผมก็จะเข้าเวลาไปทำงานนะ ไปนะม้า มีอะไรคุยกันใหม่แล้วกัน
แล้วรีบกลับแล้วกันอย่าไปเสียไปมา
ป้าไปด้วยกันเถอะ
ไปทำงานเหรอดีเว้ย
แล้วสองคนจะไปไหนฮะไวอย่างกับปันหลอดเนี่ย กวนประสาท